สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็พามาดูไอ้ ป่าถั่ว <laughs> นะฮะนี่ครับป่าถั่วนี่ถั่ว งามเหมือนกันนะนี่ถั่วบ้านผมนะฮะงามเหมือนกันนะฮะก็ สงสัยใกล้ออกดอกแล้วมั้งนี่ดู ใบถั่วผมงามนะดูดิ ใหญ่ไหม ก็แปลงนี้ก็ฉีดนะฮะให้มันงามใช้ไอ้ น้ำหมักรกหมูนะครับ ผมก็ฉีดไป ประมาณ2 ครั้งแล้วแหละนะครับ ฉีดไปครั้งสองครั้งนี่แหละ ก็ ใบถั่วก็งามดีนะครับก็ฝนก็ตก เกือบทุกวันนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน ถั่วก็งามนะฮะ มีความงามนะ สูตรนี้นะครับ สูตรนะครับถั่วนะฮะ เร่งงามๆเลยก็คือน้ำหมักรกหมูครับผมไม่ได้ฉีดอะไรเลย ฉีดน้ำหมักรกหมูกับน้ำหมักที่ผมหนักเองฮะกุ้งหอยปูปลาอะไรพวกนี้ฮะนี่ฮะ ผมฉีดแค่นี้ฮะยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย นี่ฮะ ถั่วก็หว่านห่างไปหน่อยนะครับมันห่างไปหน่อยเพราะว่ามันย่อยเยอะตอนที่ หว่านก็น้องผมก็หว่าน น้อยฮะใส่ใกล้9 โลแล้วก็ มันย่อยด้วยนะรถไถใหญ่แปรก็เลย เอาโดนหว่านแล้วรถไถใหญ่แปร ก็เลยขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ไม่ได้หวังอะไรมากครับบำรุงดินนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูไอ้มันสำปะหลัง แต่เป็นคลิปหน้านะฮะแว็กซี่นะฮะ วันนี้มาดูถั่วกัน ไม่หวังมากครับไร่2 ลูก <laughs> ก็หว่านไปฮะก็หลังจากอันนี้ไอ้ขุดมันออกไปแล้ว มันเน่าเยอะมากฮะ คราวที่แล้วขายมันได้ ประมาณเดือนที่แล้วป่ะ2.50 บาทครับวัดแป้งได้26ฝนมันลงเยอะครับมันเน่าเยอะ ขุดช้าไปหน่อยนะฮะ ก็ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ2.50 บาท2.50 บาทครับ เดี๋ยวผมจะไปดูมันแม็กซี่นะฮะเอาไว้คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ